ใส่เหล็กหัวเรา
นี่
สี่เซน
ชอบไปเลยลูกชอบแต่หลัง ชอบมาก่อน
เหล็กเสริม
ชอบอย่างนี้ถึงคำชอบ
อ่าอันนี้คานยื่น รับโมเมนต์ลบ เสริมบนสี่ล่างสาม ยื่นเมตรห้าสิบ เนิดเหรอ นี่การเปลี่ยนขนาดเล็กนี่ นี่ พอในแบบมันเล็กที่บกท้องแท่นน่ะ เออ ตึงบอกมาจากเล็กที่ท้องนี่
นี่แต่ว่าลงแต่นี่มันเป็นที่บก
นี่
ไม่ไม่ไอไอไอ้นั่นความหลุดลึก แต่ตะลัก ลักวิชาการนั้น
จากการจะพกไป
ตัวอีตั้มเปลือ เอาพี่เป้อธิบายเลย พี่ใจ คณิตศาสตร์นี่คณิตศาสตร์
เอ้ยมาเก่งอยู่
อ่าอ่า
เอ็งย่อเอ็งย่อตัวเองมาเก่งกันเก่งกันจริง
คณิตมอไหนคณิตมอไหน
แล้วก็อีก
ลวนลวน
อีกอีกเส้นหนึ่งเป็นที่บก
เออเอานี่วิธีเปลี่ยนหน้าตัดเวลาเปลี่ยนขนาดเล็กกันใช่คณิตศาสตร์นี่
คำนวณเลยอ่ะ
ไม่นี่อ่าเอานะ
คำนวณ
เร็ว
นะ
ยอมไหม
ยอมยอมนะลูก
ไม่ยอมแล้ว
ยอมนะลูก
ไม่ แต่จริงๆ พี่ใจบอกว่าเออ คือตัวนี้นะตัวแรกไหมหน้าตัดหน้าตัดเล็กสิบหกนี่
ไม่ตายเลย
ก็คือพื้นที่ใช่ไหม
อืมอย่างนั้นอย่างนี้
อันคือคณิตศาสตร์พื้นที่หน้าตัดเล็กสิบหกกี่ตาราง มิล อ่าเห็นไหมตัวอาตัวอาพื้นที่วงกลมมัน
ทุนทุนก่อนนะทุน
เสร็จแล้วพอตัวได้เล็กสิบหกสมมติว่าตอนนี้เล็กสิบหกมันร่องทุนหนึ่ง ตารางมิลลิเมตรใช่ไหมตึงต่อร่องรุ่นหนึ่งเนี่ยไปคูณไปคูณร่อง พอคูณร่องเสร็จตึงตัวไปหาตารางของทิพร่องเลย หนึ่งเซนต่อไร ตึงเอาไปอ่านทีนี้
หลังนี้เราไม่เก่งกันนิดเรา ไม่เก่งเลย
กูจันกูจัน
เดี๋ยวกูจันกับต้นไอ้ พวกเด้ง
<laughs> โอเคเอานะอันแหละ ฟังฟังไว้เพื่อว่าเป็นเป็นประโยชน์ เปลี่ยนหน้าตาเล็กตัวนั้น วางสลิปท่อ ห้องน้ำนะครับก่อนจะเท คอนกรีตพื้น ก็จะมีอ่าง อันนี้อ่างล้างหน้า อ่างล้างจานแล้วก็ ชักโครกนะครับ ก็มาดูขยาย ขยายห้องน้ำนะครับ มีตัว น้ำทิ้ง เอฟ ดี ที่พื้นนะครับ ก็จะห่างอยู่ประมาณ สิบ เซน สิบ เซน ส่วนตัวนี้ก็เป็น ชักโครกนะครับ มีระยะให้นะครับ ตามแบบขยาย ห้าสิบ แล้วก็ตัวนี้ เราต้องวางสลิปตรงนี้นะครับ แล้วก็วางสลิปตัวอ่าง ล้างหน้า วางสลิปน้ำทิ้งพื้น วางสลิปน้ำทิ้งอ่างล้างจาน เดี๋ยวไปดูหน้างานกันนะครับ ตอนนี้กำลังเสริมเหล็กพื้น ชั้นสอง และวางสลิปห้องน้ำ อ่ะ
อัดอัดวิดีโอแล้วช่วย
ไม่เปลือไม่เปลือ
ช่วยแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นน้ำทิ้งน้ำทิ้งปืนใช่ไหม
ครับ
นี่น้ำทิ้งปืน เราเราเราอยู่ประมาณสิบเซน
อันนี้ชิป
ริมใช่ไหม
กับ
ริมการตรงนี้สิบ
กับยางละไอ้นี้
อ่าโอเค ไอตัวนี้เป็นชักโครก
ครับ
ไว้รับตัวรวม
ครับ
อ่าในในระยะไอตัวนู้นมันห้าสิบเซนห้าสิบเซนจากตัวนี้
ระยะทาง อาทิตย์ครับถึงไอ้นี่มานี่ครับ
มา center
ถึงไอ้นี่ไป
แต่ว่าเราเราเราเอามาจากนู้นหกสิบห้าใช่ไหม
เซ็นเตอร์ที่สาม
จากกลางกลาง กลางผนัง
กลางกลางปะนัง
อ่ากลางผนัง ถึงไอตัวนี้
ที่สิบสามครับ
สี่สิบสาม
เซ็นเตอร์กลาง
ก็คือจากริม
จากจากจากริมนี่ครับ
ริมนอก
กับ เข้าเซ็นเตอร์กลาง
มาถึง center สี่สิบสาม
ครับ
ไอตัวนี้ตามหลักมันจะอยู่ที่ center มาถึง ผนังที่ก่อเอ่อก่อได้แล้วอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่แปดถึงสามสิบ ได้ถึงตามมา ไม่ถึงตรงนี้นะที่เป็นแบบจักรโลกนะ อ่าใช่แต่ตัวนี้คืออะไรรู้ไหม
โอ้ย
ไอตัวนี้เป็นเป็นฟ้าตองเรื่อง ฟ้าตองเรื่องนี่ไว้
อ๋อไอ้เป็น
ไว้เวลาเวลาเวลาท่วมท่วมติดท่วมติด
ท่วม ท่วมตันเนี่ยครับ
อ่าเรื่องอะไรปั๊มตรงอะไร นะอ่า ไอ้นี่ก็ไว้เท้าเนี่ยมันซึ่งไอ้ตัวนี้เป็นอะไร นี่อ่างหลังหน้า
ทางหลังหน้าครับ
อ่างหลังหน้านี่มันจริงๆมันจะต้องอยู่ในข้านนี่มันอยู่ในในผนัง ใช่ไหมแต่ตัวนี้เดี๋ยวก็ไปแก้ปัญหาอีกทีก็เอาชิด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 ข้านในมากที่สุด นะ อ่านี่อันนี้คือห้องน้ำมันห้องน้ำตัวแค่นี้นี่
ครับ
อันนี้เป็นส่วนข้างนอก นี่จะเป็นอ่าง เป็นอ่างล้างจาน
ไว้ล้างจาน
ใช่ ส่วนนี้เป็นน้ำทิ้งของอ่างล้างจาน ส่วนนี้เป็นน้ำทิ้งของปืน นะอันนี้ก็อยู่ที่สิบเซนสิบเซน
อย่างละทิศ
อ้าวโอเค ตรงตรงมาไหนแน่นะ อันนี้แหละไม่พี่พี่ตัวนั้น
ได้เลยครับ
นี่
นี่แต่โจ๊กหยิบนอนนี่ไอ้นี่เอาอะไรเราลำมือ
อ่าเนี่ยต้องตัวแน่นิด
ลำมือลำมือ
อ่า ซึ่งอันเนี้ยเวลาเตะเตะปืนทำเรือ
ลำไปก่อนก่อนเอาเจ๊อัน
<laughs> ทำไม่ดีทำไม่ดี
เจ๊เจ๊ยับไป
โอเค